สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Car on TV
กับวาไรตี้ยานยนต์ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ไปเฟ้นหาทานของอร่อยทุกตอกซอกซอยของกรุงเทพมหานคร
รับรู้ข่าวสารในแวดวงยานยนต์และพาไปชมกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม สัปดาห์นี้คุณผู้ชมจะเจอกับเรา2คนเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ทางททบ 5 เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 2:55 นาทีครับ
และแน่นอนค่ะว่าเจอกับฟ้าและพี่โยรินแบบนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับกิจกรรมดีๆในแวดวงยานยนต์ แต่ว่าสัปดาห์นี้ฟ้าจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on TV
Take their kingdom down and smash it to pieces.
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับรายการ Car on TV นะฮะและตอนนี้ช่วงแรกมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วแหละครับ
สำหรับช่วงแรกฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆจาก Isuzu กันเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ฟ้าก็มาอยู่ที่บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ซึ่งฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆจากอีซูซุกันเช่นเคยค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้เป็นพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ และพิธีมอบประกาศนียบัตรการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์อีซูซุสำหรับอาจารย์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามบรรยากาศสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมกันเลยค่ะ
Couldn't feel much better that the way I feel tonight. Feel like I could live forever.
มูลนิธิกลุ่มอีซูซุร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ลุกหน้าเพิ่มศักยภาพทางการศึกษาเพื่อเยาวชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยกระดับมาตรฐานว่าที่บัณฑิตของชาติ สู่การรองรับงานระดับสากล ด้วยการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการด้านยานยนต์ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3 ปี มุ่งเน้นการจัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัย และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในสาขาวิศวกรรมยานยนต์ ให้ก้าวทันเทคโนโลยี รองรับความต้องการตลาดแรงงานอุตสาหกรรมไทยในอนาคตค่ะ สาระสำคัญในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และมูลนิธิกลุ่มอีซูซุได้มุ่งเน้นถึงการถ่ายทอดประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านยานยนต์จากวิทยากรของสถาบันฝึกอบรมตีเพชรอีซูซุ
Couldn't feel much better that the way I feel tonight. Feel like I could live forever. Feel like I could fly. 'Cause when I thought I got it wrong.
มาต่อกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ Isuzu จับมือกับ Major Cineplex Group เปิดตัวภาพยนตร์เทิดพระเกียรติ ความฝันอันสูงสุด ซึ่งเป็นการส่งเสริมความพอเพียงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้รวมไปถึงกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ตามฟ้าไปชมด้านในเลยค่ะ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ได้นำหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดสร้างเป็นภาพยนตร์เทิดพระเกียรติ เพื่อส่งเสริมความพอเพียงต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 9 แล้วค่ะ โดยภาพยนตร์เทิดพระเกียรติชุดใหม่ใช้ชื่อชุดว่าความฝันอันสูงสุดถือเป็นภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยตระหนักถึงวิถีแห่งความพอเพียงเพื่อความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
ไม่รู้เลยในหลาย ๆเรื่องแล้วพอเอาข้อมูลมาแล้วเอ๊ะเรื่องนี้มันน่าสนใจ นะครับ ก็อันนี้คือเป็นที่มาของ ภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับก็มาจากการ
พระเจ้าอยู่หัวเคยบอกกับพวกเราว่า
สำหรับเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เทิดพระเกียรติชุดความฝันอันสูงสุด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของผู้อำนวยการกองประเมินผลงานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักนายกรัฐมนตรี หรือว่าอาจารย์ยักษ์ได้ลาออกจากราชการเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เห็นว่านั่นคือความจริงอันเที่ยงแท้ เขาลงมือปฏิบัติต่อสู้กับความเชื่อแบบเดิมๆและเผชิญกับแรงเสียดทานแห่งยุคสมัยอะไรคือสิ่งที่เขาทำอยู่ ทำแล้วได้อะไร สิ่งเหล่านี้อาจเป็นคำตอบที่คนไทยควรรู้ และนำมาเป็นหนทางหนึ่งเพื่อประยุกต์ใช้ในการเดินทาง ค้นหาความสุขให้กับชีวิต
เราคิดว่าแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ประชาชนชาวไทยนั้น จะเป็นหลักฐานที่มั่นคงค่ะทำให้คนไทยนั้นมีชีวิตอย่างมีความสุข เราก็เลยได้ร่วมกับกลุ่มนะคะ Major Cineplex ได้จัดทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดนี้เป็นชุดที่ 13 แล้วสำหรับชุดนี้ชื่อความฝันอันสูงสุดนะคะ ผู้ชมภาพยนตร์นะคะ ทุกรุ่นทุกวัยที่มาชมในโรงภาพยนตร์กลุ่มเมเจอร์นะคะ ได้นำไปปฏิบัติและใช้จริงในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับ 2 กิจกรรมที่ฟ้านำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ เต็มอิ่มและก็จุใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on TV สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ฟ้าก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมจาก Isuzu มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ กับกิจกรรม Isuzu Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้าน สำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในเส้นทางที่ 3 จากจังหวัดชลบุรี จันทบุรี ชลบุรี ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพลาดการแข่งขันในครั้งนี้ สามารถติดตามการแข่งขันในเส้นทางอื่นๆได้ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการ Car on TV ครับ
There is nothing that they can do.
มาถึงช่วงนี้นะครับผมนั้นลุ้นทุกสัปดาห์เลยนะฮะว่าฟ้าจะพาผมและคุณผู้ชมไปหาของอร่อยทานกันที่ไหนครับ
ถ้าเกิดว่าพี่โยลินและคุณผู้ชมอยากจะรู้แล้วว่าสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาไปเฟ้นหาทานของอร่อยกันที่ไหน ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ในช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight อยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้กับช่วงของเด็ดกทม แน่นอนว่าฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปเฟ้นหาทานของอร่อย ทุกตรอกซอกซอยของกรุงเทพมหานครค่ะ และสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปเฟ้นหาทานของอร่อยกันที่ถนนมังกรนั่นเองค่ะ และความอร่อยที่ร้านนี้บอกไว้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม ว่าเป็นความอร่อยแบบวินเทจด้วย แต่จะเป็นอะไรและจะอร่อยจริงเด็ดจริงขนาดไหน ตามฟ้าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านข้าวแกงเจ๊กปุ้ยหรือว่าเจ๊เฉียแล้วล่ะค่ะ และที่อยู่ข้างๆฟ้าตรงนี้ก็คือพี่นัทเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับเจ้าของร้านแบบนี้ต้องถามพี่นัทก่อนเลยค่ะ ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ70ปีครับ
70 ปีแล้ว อย่างนี้พี่นัทเป็นผู้เจ้าของร้านรุ่นที่เท่าไหร่อะคะ
ยังเป็นของคุณแม่ผมอยู่ครับ
ยังเป็นคุณของคุณแม่อยู่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะพี่นัท
ก็คือผมคือรุ่นที่3
รุ่นที่3 แล้ว
ครับ
ที่เห็นทีเด็ดอยู่ตรงหน้าฟ้าเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าแรกเริ่มเลยค่ะข้าวแกงหรือว่าแกงต่างๆที่ร้านพี่นัทเนี่ยมีกี่อย่างคะ
มีแค่2อย่างครับ
มีอะไรอะคะพี่นัท
มีกะหรี่หมูกับกะหรี่เนื้อครับตั้งแต่รุ่นอากงอะครับ
และตอนนี้เป็นรุ่นที่3แล้วมีทีเด็ดกี่อย่างคะ
ครับ ก็ตอนนี้มีกับข้าวทั้งหมดก็ประมาณ10อย่างนะครับไม่รวมกุนเชียงไม่รวมไข่พะโล้ไข่ต้มนะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะพี่นัทมีอะไรบ้างเอ่ย
แกงเขียวหวานไก่เขียวหวานลูกชิ้น
ค่ะ
ผัดเผ็ดปูผัดหน่อไม้ปีกไก่เหล้าแดงซี่โครงหมูหมูหวานพะแนงหมูครับ
ค่ะ โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่อยู่ตรงหน้าฟ้าตรงนี้
หมวย เอาอะไรเฮีย
หน้าตาน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะที่สำคัญที่ร้านพี่นัทเก๋ตรงด้านในด้านหลังตรงนี้ค่ะคนที่มาทานย้ำเลยว่าเหมือนเป็นเก้าอี้ดนตรีมีสไตล์มากๆค่ะพี่นัทเพราะว่าที่นี่ไม่มีโต๊ะนะคะคุณผู้ชมสังเกตจากด้านหลังนี่ค่ะบอกเลยว่าเก๋จริงๆค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วบอกเลยค่ะพี่นัทอดใจไม่ไหวแล้วค่ะอยากจะลองทานทีเด็ดของร้านพี่นัท
ได้ครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราไปทานทีเด็ดของร้านพี่นัทกันเลยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีเด็ดของทางร้านพี่นัทก็อยู่ในมือฟ้าแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้มาทานทีเด็ดที่ร้านพี่นัทต้องสั่งจานนี้เลยเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ฟ้าได้ทานทีเด็ดของร้านพี่นัทไปแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าเด็ดจริงอร่อยจริงมากๆเลยค่ะทีนี้อยากจะทราบค่ะว่าอะไรที่พี่นัทคิดว่าเป็นจุดมัดใจคนที่มาทานตลอดระยะเวลายาวนานขนาดนี้
ด้วยรสชาตินะฮะแล้วก็ แกงมันเผ็ดแบบจีนๆนะครับแล้วก็ด้วยคุณภาพแล้วก็วัตถุดิบเราใช้ของอย่างดีอะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือ คงไว้ครับถึงของมันจะแพงแล้วก็คงไว้แล้วราคาถูกครับไม่ได้แพง
ถ้าพูดถึงข้าวแกงจริงๆแล้วคือหาทานได้ทั่วกรุงเทพมหานคร
ครับ
ทำไมต้องมาที่นี่คะ
แต่ก่อนเขาเคยกินรสชาติยังไงพอไม่ได้มาหลายปีมากินก็คือรสชาติเดิมอะครับ
เหมือนเดิม
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรฮะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะมาทานแบบฟ้าแล้วค่ะร้านของพี่นัทอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ข้างวัดมังกรนะครับข้างวัดระยี่อะครับก่อนถึงนะครับอยู่ในซอยนิดนึงครับ
ค่ะ เข้ามานิดนึงก็เจอเลย
ใช่ครับ
เวลาเปิดปิดของทางร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหยุดวันไหนบ้างคะ
หยุดจะติดป้ายบอกล่วงหน้าอย่างนี้นะครับอย่าง
ค่ะ
พรุ่งนี้หยุดก็คือเราจะติดป้ายว่าหยุดวันไหนถึงวันไหนหยุดกี่วันนะครับ เปิดก็เปิดร้านก็3 โมงอะครับปิด3
ค่ะ
ทุ่มครับผม
เปิดร้าน3 โมงปิด3 ทุ่มนะคะยังไงคุณผู้ชมก็สามารถมาชิมความอร่อยที่ร้านของพี่นัทได้นอกจากนั้นแล้วค่ะที่ร้านของพี่นัทยังมีบริการส่งถึงที่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือไอ้คำว่าส่งถึงที่หมายถึงว่าโอเคคุณโทรมาสั่งอาหารกับเราเราก็จะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้คุยกับคุณว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้วก็ค่ารถเท่าไหร่คือคุณพอใจทั้งสองฝ่ายเราก็ให้ไปส่งแล้วก็เก็บตังค์มา
ค่ะ ค่ะ รายละเอียดต่างๆก็คุยกับพี่วินได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ยังไงก็สามารถโทรมาสั่งแล้วก็หรือว่าจะมาชิมความอร่อยที่ร้านของพี่นัทได้เลยนะคะ
ครับครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านใจดีของเราด้วยขอบคุณพี่นัทค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ข้าว
Isuzu D-Max Super Daylight ไปไกลแค่ไหนก็ใช้แค่ตีดเดียวค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับไปอยู่กันต่อกับรายการ
140 บาท
Car on TV กลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV และในช่วงนี้เราสองคนก็มีข่าวสารร้อนๆในแวดวงยานยนต์มารออยู่แล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วครับข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆในแวดวงยานยนต์นะฮะเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วง News Car
News ค่ะ
ช่วง News Car และช่วงนี้ครับกลับมาติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์กันกับช่วง News Car นะครับผ้าเบรกเบนดิกบุกงานบางกอก Idol Street ส่งผ้าเบรกเบนดิต Ultimate ลุยตลาดรถซิ่ง ผ้าเบรกเบนดิตตอกย้ำผู้นำด้านการดูแลและรักษาระบบเบรกอันดับหนึ่งของเมืองไทย ร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกของประเทศไทยใจกลางเมือง ร่วมสนับสนุนงานบางกอก Idol Street รถซิ่งริม Lake Check It Out งานอลังการด้วยการรวมตัวกลุ่มผู้รักรถซิ่งและคลาขับกว่า 700 คัน และสุดยอดรถโชว์ที่หาดูได้ยากณลานริมทะเลสาบเมืองทองธานี นายประพัฒน์อัศวาดิษยางกูล ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดประจำภูมิภาคบริษัท FMP Distribution จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผ้าเบรกเบนดิตกล่าวถึงการร่วมสนับสนุนงานบางกอก Idol Street ในครั้งนี้ว่า ปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่ม car club ต่างๆ ในเมืองไทยนั้น มีผลต่อการทำการตลาดเช่นเดียวกัน เพราะในปัจจุบันมีกลุ่ม car club ทั้งกลุ่มรถแต่งรถซิ่งต่างๆ มากมาย ซึ่งเบนดิกเองบุกทำการตลาดกับกลุ่ม car club ต่างๆ โดยมุ่งเน้นไปที่ผ้าเบรกเบนดิก Ultimate ซึ่งเป็นผ้าเบรกสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูง หรือรถยนต์ modify ที่ต้องการความเร็วสูงบนท้องถนนทั่วไป โดยภายในงานนี้ผ้าเบรกเบนดิต Ultimate บุกทำการตลาดกับกลุ่ม car club ต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าถึงคุณสมบัติของ Bendix Ultimate ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ชมและผู้ร่วมงานจากคลับต่างๆ และตอนนี้หมดเวลาของช่วง News Car แล้วนะครับ กับข่าวสารในแวดวงยานยนต์กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วกลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการ Car on TV ครับ
อยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายแบบนี้พี่โยรินก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ถ้าพูดถึงกิจกรรมดีๆครับ ต้องมาติดตามกันในช่วงนี้นะฮะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ผมยังไม่บอกครับ ไปติดตามชมพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota เจอกับผมโยรินในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมสัญญาเอาไว้นะครับว่าผมยังคงอยู่ในงานแถลงข่าวของ Toyota Motorsport 2015 แล้วได้พูดคุยกับเหล่านักแข่งของ Toyota Racing Star Team ไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะไปชมภาพบรรยากาศการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะฮะของ Toyota Motorsport 2015 ลุยกันเลยครับ และในตอนนี้ครับมิสเตอร์เคียวจิ ทานาดะ เจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียแปซิฟิกมาร์เก็ตติ้งแอนด์เซลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียแปซิฟิกเอนจิเนียริ่งแอนด์แมนูแฟคเจอริงและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายสกลวรรณพงศ์รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์การกีฬาแห่งประเทศไทย และนายสนธยาคุณปลื้มประธานคณะกรรมการกีฬายานยนต์ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Motorsport 2015 ครับ โตโยต้าทุ่มเทเพื่อพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตและเป็นการยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตกับการแข่งขัน Thailand Super Series 2015 และการแข่งขันตลอด 24 ชั่วโมงอย่างนูเบิร์กลิงประเทศเยอรมัน นอกจากการแข่งขันในประเทศแล้วนะครับโตโยต้ายังคงเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสนามช้าง International Circuit รวมถึงการเป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดการแข่งขันรถยนต์ในรายการบางแสน Thailand Speed Festival และการสนับสนุนนักแข่ง Toyota Team Thailand เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series 2015 ซึ่งเป็นการสนับสนุนนักแข่งที่มีศักยภาพ ให้มีการพัฒนาฝีมือและสะสมประสบการณ์เพื่อก้าวสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตครับ และปีนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำของ Toyota ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริง โดยการสนับสนุน Toyota Team Thailand เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ ADAC Zurich 24 Hour Nürburgring ณ ประเทศเยอรมันเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เพื่อเป็นการยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตควบคู่ไปกับการสร้างโอกาสให้กับนักแข่งไทยได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอีกด้วยแหละครับ ด้วยบทพิสูจน์แห่งความแข็งแกร่งจากความเข้มข้นของรูปแบบการแข่งขันครับ ความยากของสนามแข่งขันระดับโลก จึงเป็นที่มาของความภาคภูมิใจในฐานะตัวแทนประเทศไทยทีมแรก ที่ร่วมพิสูจน์สนามนูเบิร์กลิงด้วยจำนวน 99 รอบสนาม หรือกว่า 2,500 กิโลเมตรในเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมคว้าอันดับที่ 7 ในรุ่น Super Production 3 จากรถทั้งหมด 32 คัน และอันดับ 109 ในรุ่น Overall จากรถทั้งหมด 241 คัน โดยใช้รถ Production Car ที่ผลิตจากสายการผลิตในประเทศไทยครับ สำหรับการพัฒนาการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในประเทศ และการก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับสากลที่เกิดขึ้นในวันนี้ เกิดจากความพยายามในการวางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับนักแข่งไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง และเรายังคงมุ่งมั่นและสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆนะครับเพื่อสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนไทยดังสโลแกนที่ว่าไว้โตโยต้าขับเคลื่อนความสุขนั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเร้าใจที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วประเทศทุกภูมิภาคกับ 5 สนามด้วยกันได้ครับ โดยสนามแรกเราจะไปประเดิมกันที่จังหวัดบุรีรัมย์กับสนามช้าง International Circuit ในวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายนนี้ และลงใต้ไปกันต่อที่สนามสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตในวันที่ 8 ถึง 9 สิงหาคม จากนั้นเราจะขึ้นไปแอวเหนือกันที่จังหวัดเชียงใหม่กับสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ในวันที่ 19 และ 20 กันยายน จากเหนือไปต่อกันที่สนามที่ 4 จังหวัดอุดรธานีณบริเวณทุ่งศรีเมืองในวันที่ 17 ถึง 18 ตุลาคม ส่วนสนามที่ 5 ครับ เป็นสนามปิดฉากแห่งความมันเช่นเคยครับ เราจะไปเจอกันที่งานบางแสน Thailand Speed Festival ที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ ในวันที่ 24 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตของบ้านเรานะครับรวมถึงเป็นการสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนไทย ดังสโลแกนที่ว่าไว้โตโยต้าขับเคลื่อนความสุขนะครับ5สนามกำลังจะเริ่มต้นในบ้านเราแล้วเร็วๆนี้ห้ามพลาดนะฮะกับ Toyota Motorsport 2015 ครับ และตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับ สัปดาห์หน้าผมยังคงมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนอย่าลืมติดตามนะฮะแต่ตอนนี้ส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
ครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ กับ Toyota Motorsport ปี 2015 นะครับผมสนามแรกนะครับผม 20-21 มิถุนายนนี้ที่สนาม
ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายนนี้นะครับ มาติดตามชมกันเยอะๆนะครับ
และในสัปดาห์นี้นะครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับ
เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย2โมง55นาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ